袋を開けてください。ゴールドパラディンかっこいいです。って、君もそう思いませんか？
ว่าไงครับผม วันนี้อยู่เกม Vanguard Zero Server ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับอ่าเป็นครั้งที่สองที่ผมเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะแต่ว่าสำหรับบัญชีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าบัญชีที่ผมเล่นลงไปครั้งแรกนะครับ ที่สู้กับ Channel เอส อาร์ Channel อะไรวะ Channel เอส จี เอส Game นะฮะนั่นเป็นเป็นบัญชีที่แบบเป็นบัญชีสำรองนะฮะเออ แล้วก็ไม่ได้ full อะไรนะเกรดก็ประมาณยี่สิบสามนะครับ แต่นี่คือบัญชีหลักของผมครับผมสำหรับ เลยเฉย <laughs> เพิ่งกินข้าวมาต้องขออภัย <laughs> เมื่อกี้ติดเลย เอาละฮะงั้นก็วันนี้เราจะมาทำอะไรก็จะมาลง rank กันนั่นเองฮะเนื่องจาก ก็อยากจะลง Vanguard เองเนาะ คือเมื่อเช้านี้เลยครับ เมื่อเช้านี้มันเพิ่งรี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 ดีลิเตอร์ไม่ใช่ นี่ครับ re-rank ครับผม ซึ่งทำให้ผมจากสิบกลายเป็นศูนย์เลยทันที และผมรู้สึกเสียดายมากเลย เพราะเมื่อวานผมเกือบจะทำให้มันกลายเป็นสิบได้แล้ว ก็คือผมเกือบได้อ่าสิบ ซองอ่ะเออเอาไปเปิดกล่องนะฮะ แต่ก็ไม่ทันเนาะ มันมันรี re-rank ซะก่อน แต่เอาเหอะ แล้วก็มาเก็บกันใหม่ดีกว่า ถึงจะใช้เวลานานแต่ว่าผมมันทำให้ผมรู้ว่าผมควรจะทำให้ทันนะฮะ เอาละครับ วันนี้เราจะเล่น clan อะไรกันดี เมื่อไม่นานมานี้ก็ วันเกิดของอาจังนะฮะ ผมก็อยากเล่น clan นี้อยู่เหมือนกัน แต่วันนี้ก็เปิด deck นี้ เปิดบัญชีนี้ครั้งแรกด้วย deck Shadow Paladin เลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับผม นี่ก็คือ deck Shadow Paladin ของผมนะฮะ ก็ ถือว่า full แล้วระดับหนึ่ง ซึ่งผมก็เปลี่ยน deck ไปเปลี่ยน deck มาฮะ คือมันไม่นิ่งสักที <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ปกติก็ไม่ได้พยายามจัดให้มันสมดุลเลยหรอกครับ ปกติผมจัดให้มันอ่าตามที่ผมชอบอะตัวไหนตัวไหนผมชอบผมก็ใส่ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นแหละ มา สำหรับรอบแรกของ channel นี้ไดยูชะนะครับผมชื่อคนนี้ผมคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมได้เริ่มหลังนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลย ผมจำเป็นต้องได้ Blaster เปลี่ยนการ์ดสัก สามใบดีไหม สองใบแล้วกันมาฟึบ Blaster Javelin ขึ้นมือแล้วครับเยี่ยมไปเลย แวนการ์ด
スタンドドロー。
โอเคเขา ride เป็นตัวนี้นะครับ power หกพัน ถือว่า ก็ยังทำยากอยู่นะ มา งั้นก็ turn ของผม stand and จั่วถึงจะ stand อยู่แล้วก็เหอะ โอ้ Buster Javelin ใบที่สองครับ ถือว่า โอเค ride เป็น Buster Javelin ครับผม skill ของ Buster Javelin search Buster Dark ขึ้นมือ จากนั้นไหนๆเราก็มี Buster สอง Buster แล้ว แต่ว่าผมอยากเล่น Phantom Buster ช่วยไม่ได้แฮะ งั้นก็ call มา call Buster Javelin skill ทิ้ง Phantom Buster Overlord ไป ยังไงก็ควรจะมี Phantom Buster Dragon ขึ้นมือก่อน โอเค Attack Phase ครับผม โจมตี ride trigger check ไม่มี trigger จากนั้นก็ให้ Buster Javelin boost ให้หน้าหมาแล้วก็โจมตี Power บวกอีก สองพัน จบ turn แล้ว ผมต้องการทำ damage สอง damage ไง ที่จริงถ้าหากไม่มีอ่าหมาป่าตัวนี้ผมก็คงจะไม่ call มา Buster Javelin ผมคิดว่าจัวๆเดี๋ยวมันคงได้เองอ่ะ Phantom Buster Dragon ใน turn ที่สองเดี๋ยวก็ได้แล้ว มา turn ต่อไปเขาจะทำยังไงต่อไปมันเลย ตึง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 เหมือนเขาจะคิดนะครับผม Buster Dark สองใบ โอเคเขา ride มาแล้ว มาเลย Ride trigger check damage trigger check stand and จั่ว ride เป็น Buster Dark ถือว่าได้มารมาแล้วนะฮะ ก็คงต้องทิ้ง Buster Dark ใช่ไหม โจมตี อ่า ใช่ทิ้ง Buster Dark แหละ call มา skill ออกมา การ์ดในมือสองใบ ฟึบฟึบ ถือว่า โอเคอยู่ครับ Attack Phase เลย โจมตีด้วย Buster Dark trigger check ใบแรก ใบที่สอง ไม่มีนี่หว่าลืม <laughs> รีบไปไหน โอเคครับไอตัวนี้ดีมากเลยเนี่ย เห็นไหม เมื่อโจมตี power บวกมันบวกอีก สองพัน อ่ะ ได้ trigger ไปก็เข้าอ่ะ หรือเปล่าวะ ไม่เข้า <laughs> คีโมคุณคีโมคีโมละ โอเค จบ turn ถือเป็นตัวโจมตีปกติได้เลยนะครับหมาป่าตัวนี้ power เก้าพัน ตีเฉพาะ vanguard เนาะถ้า rear guard มันก็จะไม่ power เพิ่ม เพราะถ้ามันเพิ่มอีกมันก็จะโกงเกินไป
正義の心が炎と燃える。
ไลโล
超次元ロボ。
ไดยูชา มาเลย เรามีตัว intercept หนึ่งใบ
発動。
เรียกการ์ดว่ะ
スキル発動。
ไหนทำไงต่อ power บวก สองพัน นะครับ อืม ดึงดึกดึงดึงดึกดึงอืมดึงดึกดึงดึงดึก ใช้อีกรอบเว้ยมาแล้วครับผมรอบนี้โดนสองขีแน่นอน แต่เปลืองเขาไปหน่อย บ๊ายบาย โจมตีด้วยเลียก่อน ถ้าเป็นผมอะนะ เอาไง ถ้าโจมตีด้วยแวนก่อนเพราะว่าถ้าเขาคิดว่าถ้าหาก เขาลังเลเรื่องนี้แน่นอนคือถ้าหากมันเช็คไม่ได้ trigger เนี่ย มันก็จะไม่เข้าผมถ้าผม damage check ใบแรกได้ trigger สำหรับกรณีที่เขาเอา rear guard ตีก่อนเนาะ อ่ะคิดมาครับผม ไหนดูซิว่าจะทำไงต่อไป
よろしく。
ยังไงเอ่ยคุณไดยูชะ โอ้ยเธอจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องรีบครับมีเวลาทั้งวัน โอเคเขาเขาตัดสินใจที่เรียตีก่อนนะครับผม damage check ได้ trigger ซะด้วยรอ trigger ขอโทษนะครับอืมคุณต้องลุ้น trigger ซะละ มาเลย trigger มาเลย เช็คใบแรก ใบที่สองไม่มี เอง แย่เลยอย่างนี้ แย่เลย ride เป็น Phantom Buster Dragon
いでて邪悪な力を振るえ。
ฮ่า
ライファントムブラスター
call ตัวไหนมาดีเอ่ย Power สูงๆ น่าจะโอกว่างั้นผมว่าควร call ไว้ตรงนี้ call มาอีกทีหนึ่ง
スキル発動。
ทิ้งหนึ่งใบ จัวจัวโอเค Counter Blast ของใช้ของการใช้ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ skill ตัวนี้ละผมคิดว่านะ มา Attack Phase กันเลย Vanguard โจมตีก่อน Ride Trigger check Heal Trigger ผลทั้งหมดกับ นี่เลย Second Heal อีกแล้ว ถ้า damage ไม่ได้ trigger โจมตีก็จะเข้าทั้งหมดสาม damage ได้ ผมไม่โลภมากขนาดนั้นหรอก ไม่เสี่ยงด้วย นั่นไงเพราะเมื่อกี้มันไม่ได้ trigger แล้วมันควรจะได้ trigger ต่อ ให้เจ้านี่โจมตีใส่ rear guard เอาเป็นฝั่งไหนดีเอ่ย ฝั่งนี้ก็ดีฝั่งนี้ก็ดีเดี๋ยว skill ตัวนี้อยู่ vanguard ทุกตัวอยู่ vanguard หมดก็ไร้ค่าเหมือนกัน ปุ้ม ตัวนี้โจมตี vanguard เข้านะครับโจมตี เขาบวกสองพันคันเซนการ์ดมาซะ โอเค จบ turn ครับ มาแล้วครับคอสไลท์ว้าเขาเอาร่างใหม่มาก่อนครับผม อย่างเท่เลย มาครับผมกับแคนดิเลนเจอร์มาเลเดอร์อุลตร้าแมนที่ผมเรียกนะ โคตรสะใจอะเสียงมันอะ <laughs> มาเลย damage trigger check รอ trigger จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ power ของ Phantom Buster Dragon สองหมื่นหนึ่ง อ้าวโจมตีมาเลย บวกสองคิสินะ คันเซน ซะที่ไหนล่ะ Stand and draw เอาแล้วนะ ขอประกาศเลยกันว่า turn เนี้ย มันคือ turn สุดท้าย Ride Vanguard เป็น Phantom Buster Overlord คอ เอาละนะ มาจบกันเลยดีกว่า Attack Phase Boost Power จะไม่บวกไม่ค่อยเท่เท่าไหร่โจมตี การมือหนึ่งใบผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเป็น Perfect Guard อีกใบหนึ่ง โจมตีอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ เพราะเขาไม่ call มาไง งั้นก็ Final Attack เอาเลย Phantom Buster Overlord skill Hasido Power ของ Phantom Buster Overlord เป็น สองหมื่นเก้าพันสอง critical ลาก่อน จมจงสู่ห้วงแห่งความมืด Phantom Buster Overlord Attack damage รวมเป็นเจ็ดต้องได้ฮิวสองใบ win ครับ โอเคครับผมก็เล่นแค่ตาเดียวพอฮะ เพราะว่า ผมตัดต่อทางโทรศัพท์ไง แล้วผมต้องใช้เอฟเฟกต์ไปอีก เพราะฉะนั้นมันต้องการพื้นที่สักหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะอัดคลิปยาวๆไม่ได้นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผู้ยิงเอง แล้วไว้เจอกันกับคลิปต่อไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงอะไร ก็จะลง Vanguard อีกแล้วนั่นแหละผมคิดว่านะ คงจะลง Vanguard อีก หรือไม่ก็อาจจะลง Legend ก็ได้ เออ มันอยู่ในความคิดผมตอนนี้ จะลง Legend ก็ได้ เพราะผมก็เห็นว่ามันมีคนมากวนกวนอยากให้ลงให้ลงสักที ผมก็เริ่มจะยอมแพ้กับความพยายามเขาตอนนี้
あ、いいところに来てくれました。
โอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพวกเองๆ
てください。
ไว้เจอกัน บาย
僕とファイトですか？ぜひやりましょう。君が何のプランを使ってるか楽しみです。ゴールド。
Vegito. And this is Vegito Blue! Would you look at me? I'm setting records. You know your run can't last forever. There's no way you can ever beat me. You must really think I'm an amateur.